สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 27 มกราคม 2568 นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกท่านนะครับลาวก็คือเลขจากประเทศลาวนะเป็นลาวรอบดึกนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย อย่าลืมกดติดตามนะใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับส่วนใครกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ทางก็จะมาวางได้ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด่น890นะครับเน้นที่8กับ9นะ0ไม่มีนะ8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8 8 7 7 8 8 9 9 8 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9 9 7 7 9 9 9นะครับตามนี้นะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ อ่ะจดไปนะครับให้เวลานะครับ ครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุข ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จะลูดจะวิ่งก็เอาที่9เป็นหลักนะครับ9เป็นหลักนะลูดวิ่งบนล่างนะครับประมาณนี้ ลูดเนี่ยรู้จักไหมบางคนก็ไม่รู้จักลูดก็คือการจัดซื้อ19หางนั่นแหละ9119 9229 9339 9449 9559 9669 9779 9889 99 9009อย่างเงี้ยคือมันทุกตัวเลยมันจะ19หาง19ชุดไปบนไปล่างเลยนะครับ หยอกกับแมว <laughs> ไม่ ครับทีนี้นะครับ เกิดเราเนาะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ